สวัสดีครับช่อง Motogame Thai นะครับ ตอนนี้อยู่รามอินทรานะ ก็จะไปร้านพี่เล็กนะครับ ถือว่ารถติดน้อยอยู่นะ ถนนก็ยังไม่ค่อยจะดีเลย จะถึงแล้วซอยสามสิบเก้านะครับรามอินทรา โอ้แท็กซี่ โอเคนะครับ อยู่แยกสองนะครับ แยกสองแยกสอง ขับเลย วันนี้รถน้อยดี นี่แยกอะไรเนี่ย ป้ายบังมองไม่เห็น แยกหก อันนี้ก็แยกสี่เลย นู่นแยกสองอยู่นู่น โอเค อยู่ในซอยนะครับ แยกสองแยกสอง อยู่ตรงไหนเอ่ย ร้านพี่เล็ก LZ Shop นะครับ LZ Racing Shop ประมาณนั้นแหละเนี่ยถึงแล้ว จอดไหนดี จอดนี่ดีกว่า โอ้โห
ถึงร้านแล้วนะครับ โอ้โห สุดยอดร้านยังขายเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ตรงโซนชุด จี ที อาร์ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ของค่อนข้างเยอะนะครับ ของพี่เล็กเขานะครับ ส่วนในร้านก็ตรงตู้เนี้ยน่าจะเป็นชุดไล่น็อตนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านบนดีกว่า ด้านบนเนี่ยก็คือจะเป็นชุดแต่งของน่าจะเป็นของ เอ ดี วี นะ แล้วก็จะมีสวิงอาร์มของ พี เซ็ก มาแปลงใส่คลิกได้เหมือนกัน แล้วก็จะมีชิลนะครับ ก็คือของนำเข้านะครับ ก็ใครอยากสั่งของอะไรก็ติดต่อพี่เล็กเขานะ ก็ร้าน LZ racing Shop นะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ โอเค โลโก้ขึ้นแล้ว ต่อไปก็มาดูด้านในนะครับ มี มียางขายด้วยนะครับ เออ ยางก็ถือว่ามีหลายไซส์พอสมควรนะ อืม Pirelli นะครับ แล้วก็มีที่เครื่องเปลี่ยนยางด้วยนะครับ นี่มาตรฐานเลยครับ พี่เล็กเขาลงทุนน่าดูเลย แล้วก็มีตู้ในตู้เห็นปะในตู้เนี้ยมีโช้ค วาย เอ็น นะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูปักข้างดีกว่านะครับ นี่ปักข้างมาแล้ว ปักข้างก็คือปั๊ม Brembo เนี่ยแหละนะครับ ตอนนี้นะครับพี่เล็กทำการเปลี่ยนดิสหน้านะครับ เอาของดิสเก่าออกนะครับ ก็มาใส่ดิสใหม่นะครับ ผมไม่รู้ว่าดิสใหม่ตัวนี้ดีไหมนะครับ เห็นคนใช้เยอะนะครับ ก็อยากลองดู แล้วก็อีกอย่างคือไล่น้ำมันก็จะเสียค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ ก็ค่าไล่น้ำมันแล้วก็เอ่อค่าน็อตประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้พี่เล็กไล่เปลี่ยนดิสหน้าก่อนนะครับใส่ดิสหน้าเรียบร้อยนะครับ เหลือแค่ไล่น้ำมันเบรกก็เดี๋ยวให้พี่เล็กไล่น้ำมันต่อนะครับ โอเค หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ
Later.
โอเค หลังจากเปลี่ยนปั๊มเรียบร้อยนะครับ เป็นจากปั๊มเดิมนิชชินนะครับกำเบรกรู้สึกว่าแข็งๆนะครับ แต่พอมาเปลี่ยนปั๊มโบ้รู้สึกนุ่มอ่ะ คือมันนุ่มแบบ มันมันแบบไม่ต้องเกร็งนิ้วมากอ่ะ เออมันขับแบบ มันผมยังไม่ชินด้วยมั้ง ปกติผมชอบกำเบรกแข็งๆอ่ะ กระด้างกระด้างนะครับ ก็รู้สึกว่ามันนุ่มดี มันเหมือนแบบ เอาอยู่อ่ะ นุ่มอ่ะ เนี่ย เอาอยู่นะครับ เออเบรกดีอย่างงี้นี่เองนะครับ ของปั๊มโบนะครับปากข้าง ราคาก็เอาเรื่องเนาะผ้าเบรกอ่ะผ้าเบรกก็รู้สึกว่าหนึ่งพันนะครับ โอเค ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ คลิปนี้ก็ เปลี่ยน ซื้อขาใหม่นะครับ แล้วก็ปักข้างนะครับ ปักข้างของโม่ปั๊มโม่ ก็ หมดไปเยอะพอสมควรนะครับ ก็เท่านี้ดีกว่านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ